สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ซึ่งเป็นข่าวที่สลดหดหู่นะครับ เรื่องที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เขาไปกระทำความผิดทางอาญาในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนไว้ และต่อมามีตำรวจเข้าไปจับกุมตามหมายจับของศาล แต่ปรากฏว่าเขาไม่ยอมให้ตำรวจควบคุมตัวหรือจับกุม เขาจับภรรยาเป็นตัวประกัน ในที่สุดก็เกิดเรื่องสลดขึ้น คือเขายิงตัวเองและภรรยาเสียชีวิตทั้งสามคนนะครับ มีคำถามว่าเกี่ยวกับความผิดที่เขาได้ก่อขึ้น คือความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน กรณีนี้ในคดีอาญาจะดำเนินการอย่างไรต่อไป และในส่วนผู้เสียหายจะดำเนินการอย่างไรต่อไปได้หรือไม่นะครับ ในส่วนทางอาญาเนี่ยก็ไม่สามารถดำเนินการอย่างไรต่อไปได้ เพราะผู้กระทำความผิดได้เสียชีวิตลงหรือตายลง คดีอาญาก็ต้องเป็นอันเลิกกันไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 39 นะครับ คดีอาญาก็ต้องสิ้นสุดลงตรงนั้น ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ แต่ในส่วนทางแพ่งนะครับ ความเสียหายในความผิดฐานฉ้อโกงหรือฉ้อโกงประชาชน ผู้เสียหายที่ถูกฉ้อโกงจะดำเนินการอย่างไรต่อไปได้หรือไม่ ในทางกฎหมายบอกว่า ผู้เสียหายยังสามารถฟ้องร้องในคดีทางแพ่งได้ต่อนะครับ ก็คือสามารถฟ้องทายาทหรือฟ้องร้องกองมรดก หรือผู้จัดการมรดกของผู้ก่อเหตุ หรือผู้กระทำความผิดได้ ก็คือถ้าสมมติว่าผู้ตายดำเนินการฉ้อโกงประชาชน ผู้เสียหายในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนก็สามารถฟ้องร้องเป็นคดีทางแพ่งในความผิดทางละเมิดได้ โดยการฟ้องร้องต่อกองมรดก ต่อผู้จัดการมรดก หรือต่อทายาทที่รับมรดกของผู้ตายนะครับ ปัญหาว่าใครจะต้องรับผิด ผู้ที่ต้องรับผิดเนี่ยคือผู้ที่ได้รับมรดกนะครับ ถ้าสมมุติว่าผู้ที่ก่อเหตุ ขณะที่เสียชีวิตมีผู้รับมรดกอาจจะเป็นทายาทก็ได้ หรือกองมรดกหรือผู้จัดการมรดกก็ได้ มีมรดกให้ ผู้นั้นจะต้องรับผิดในทางแพ่งเท่าที่ตัวเองได้รับมรดกเท่านั้นนะครับ เช่น ไปหลอกลวงชาวบ้านมา 1 ล้านบาท แต่มีมรดกตกทอดให้แก่ทายาทแค่ 300,000 บาท ทายาทที่รับมรดกก็รับผิดเพียงเท่าที่ได้รับมรดกคือไม่เกิน 300,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าไม่ได้มรดกเลย หรือไม่มีมรดกมาให้กับทายาทเลย ก็ไม่ต้องรับผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในส่วนนี้ต้องดูก่อนว่า คนตายมีมรดกตกทอดให้แก่ทายาทหรือเปล่า หรือมีทายาทเข้ามารับมรดกไหม ถ้ามีทายาทก็ฟ้องทายาท ไม่มีก็ฟ้องกองมรดกนะครับ อีกประการหนึ่ง ถ้าผู้เสียหายจะฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทน หรือเรียกทรัพย์สินคืน ต้องฟ้องภายใน 1 ปีนะครับ นับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ว่าผู้กระทำผิดเนี่ยถึงแก่ความตายเมื่อไหร่ อันนี้เป็นข่าวก็คงจะทราบแล้วว่าเขาตายเมื่อไหร่นะครับ เขาตายเมื่อไหร่ ดังนั้นต้องไม่เกิน 1 ปีนะครับในการฟ้องร้องทางแพ่ง ส่วนจะมีทรัพย์สินคืนให้หรือไม่อย่างไรนั้น ก็ต้องดูว่าผู้ตายมีทรัพย์สินคงเหลืออยู่เท่าไหร่ แล้วสามารถเรียกคืนได้หรือไม่ แต่ถ้าไม่มีทรัพย์สินอยู่เลย คดีอาญาก็เป็นอันเลิกกันไป ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่แล้ว ส่วนทางแพ่งไม่มีทรัพย์สินก็ต้องถือว่าไม่สามารถฟ้องร้องหรือบังคับกับใครได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ